น้องลิจังอ่านโจทย์ครับ
ใหญ่
ถูกต้อง แล้วอะไรอีก
สี
ถูกต้องอะไรอีก
สีน้ำมัน
ถูกต้องอ่ะยิบ
อันใหญ่
วางเลยลูกวางเลยลูก ถูกต้องโอเค โอเคโอเค อ่ะลูก อ่ะอันนี้อะไร
อันเล็ก
ถูกต้อง
สาม
ถูกต้อง พูดดังๆลูกเมียไม่ได้ยิน
สีแดง
ถูกต้องวางเลยเร็วๆลูกหมอมีจับเวลาอยู่
อันเล็ก
วางเลยวางเลยวางเลยโอเคถูกต้องอ่ะเก็บออกเก็บออกเก็บออกโอเค อ้าวลูกต่อไปเอาหมอมีวางโจทย์แล้วเร็วๆเร็วๆอ้าวอะไรอันนี้อะไร ริวจังเร็วๆลูกอันนี้อะไร ไม่ต้องเรียงแล้วลูกตรงนี้ อันนี้อะไรครับลูกเร็วๆลูก โจทย์โจทย์
ใหญ่
ใหญ่แล้วอะไรต่อ
วงกลม
วงกลมแล้วอะไรต่อ
สีแดง
เอายิบยิบยิบ วางเลยถูกต้องใหญ่วงกลมสีแดงถูกต้องอ้าวออก อ้าวต่อไปต่อไปนี่อะไรลูกดูโจทย์
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมแล้วอะไรต่อ
เล็ก
อ่าแล้วอะไรต่อ
สีเหลือง
หยิบเลย วางเลยวางเลย กู๊ดบอยถูกต้องสามเหลี่ยมเล็กสีเหลืองถูกต้องอ้าวเก็บโจทย์เก็บโจทย์ อ้าวต่อไปต่อไปเนี่ยอะไรครับลูก
เล็ก
เล็กแล้วอะไรต่อ
วงกลม
วงกลมสี
สีฟ้า
หยิบเลย หยิบเลยลูกเร็ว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 หมามิจับเวลาอยู่ วางเลยลูกวางเลย ถูกต้องเล็กวงกลมสีฟ้าถูกต้อง อ้าว อ้าวต่อลูก นี่อะไรลูก
เล็ก
แล้วอะไรอีกลูก
สี่เหลี่ยม
ถูกต้องแล้วอะไรอีก
สีเหลือง
หยิบเลย ถูกต้องวางเลยลูกเก่งมากเก่งมากเก่งมากโอ้ย ริวจังของนี้เก่งที่สุดเลยอ้าวอันนี้นี่นี่อ่ะข้อสุดท้ายเอานี่เราไปลูก อ่ะอ่ะข้อสุดท้ายละข้อสุดท้ายละ นี่อะไรลูก
ใหญ่
ใหญ่แล้วอะไรต่อ
สามเหลี่ยม
จ้าแล้วอะไรต่อลูก
สีฟ้า
อ้าวหยิบเลย หยิบเลย หยิบเลย วางเลยลูก วางเลยลูก ใหญ่สามเหลี่ยมสีฟ้าถูกต้อง พอยัง โอเค